เขียดก็ร้อง อืม เสียงรถไฟ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้เนาะจ้ะทุกคนฮอดสุรินทร์ละจ้ะอยากกินเมนูแซ่บๆเนาะจ้ะก็เลยจัดเมนูตำซั่วเผ็ดๆกินกับหอยแมลงภู่พอดีมวยบ่ได้กินโดนแล้วคิดอยากเนาะจ้ะเห็นแม่ค้าเพิ่นโพสต์ขายเนาะค่ะก็เลยสั่งเพิ่นมาสามโล ผักแก้มของเราวันนี้ <laughs> มะระปลอมขาดไม่ได้นะคะ มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า อืมน้ำลายแตกจ้ะสีส้มตำ สีแบบน่ากินมาก ขั้นตอนวิธีทำไผอยากเบิงไปเบิงใน TikTok หมวยเด้อจ้ะ ชื่อเดียวกัน อืม แซ่บแห้ง ขนมจีนอันนี้ของพี่ตั้มด้วยจ้ะตั้มมี่ Channel เหนียวพันยันไส้ แซ่บพร้อม อืม ชาวบ้านมาทำหน้าเพิ่นคุยกันด้วยจ้ะ ขนมจีน มักหลายจ้ะ หืม หืม หอยแมลงภู่สามโลร้อยด้วยจ้ะ กินผู้เดียวโหลดสามโล ป๊าดตำซั่วคือแซ่บแท้ อร่อยมาก อืม รุดลงซ้ำ อืม บรรยากาศฝนตกเฮาก็เศร้าด้วยจ้ะ ฟ้าหลังฝน เขียดก็ร้อง มะเขือเทศราชินี กินง่ายด้วยจ้ะ ทิ้งลงไปในน้ำส้มตำ หอยแมลงภู่ ไม่ได้กินนาน แซ่บ สดเอานะจ๊ะ อืม แซ่บมาก อืมเขียด ฮ้องดีคักจ้ะ อยากไปจับมาอ่อมเนาะ แต่ว่าบ่มีคนพาจับ มันก็หาบ่เป็นจ้ะ อืม แซ่บมาก เม็ดแก่ด้วยจ้ะมะระ กัดยากน้อยๆนึง กัดยากนิดนึง แซ่บ อ๋อ ส้มตำแซ่บแซ่บ อร่อยมาก แล้วก็เผ็ดด้วย หยุดไม่ได้ หอยแมลงภู่ <coughs> ซื้อมานะจ๊ะ เอามาล้างดีๆ แล้วก็ต้มใส่ตะไคร้แล้วก็ใบโหระพา หอมมาก อืม ฟ้าฮ้องมาอีกแล้วจ้ะ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะจ้ะ ก็ให้รักษาสุขภาพเนาะค่ะ อืม แซ่บ มันแซ่บอีหลีนะจ๊ะ จักสิว่าจั่งใด อืม อืม เสียงรถไฟ บ่ได้แพนกล้องให้เบิ่งด้วยจ้ะ รถไฟมาพอดี หน้านี่ใกล้ทางรถไฟเนาะจ้ะ ย่างไปนี่ประมาณ ห่างประมาณห้าสิบเมตรอ่ะทุกคน ห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรกะบ่ถือคือกัน ประมาณนั้นจ้ะ แต่ว่าช่วงมาเฮ็ดคลิปแรกๆเลย เคยถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้ะ ความใกล้เนาะ อืม แซ่บคัก อีกสักคำ แล้วก็จะเก็บของกลับบ้าน พอดีว่ามาผู้เดียวนะจ๊ะ <coughs> เป็นผู้หญิงพร้อม <laughs> กะย้านนิดนึง อืม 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 แซ่บมาก เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะตำซั่วเผ็ดๆแซ่บๆเลยจ้ะกินกับหอยแมลงภู่ลวกแซ่บหลายมวยกับบ่ได้กินดนก็เลยจัดมาเนาะค่ะ ค่ะคือเก่าเนาะค่ะมวยกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าถ้าใครมักคลิปนี้นะคะมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบาย